ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการ เพิ่มนะครับยอดไลค์หรือยอดถูกใจนะครับในแพลตฟอร์มของ TikTok นั่นเองครับสำหรับคนมียอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจน้อย ก็สามารถเพิ่มนะครับตามผมก็ได้เลยนะครับ สวัสดีการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับส่วนการเข้ามานะครับก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับในการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็คลิกเข้ามากันเลยนะครับพอคลิกเข้ามากันแล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมคีโซเชียลกันแล้วนะครับ ตามนี้เขาจะเราลงชื่อเข้าใช้กันนะครับ สำหรับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้กันไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนก็เข้าไปที่สมัครใช้งานด้านบนขวามือตรงนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับหรือวิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ง่ายๆกันเลยก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะสองข้อมูลนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะครับจากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งแล้วก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติหรือบอทนี่นะแล้วกดสมัครใช้งานไปได้เลยส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google เนี่ยก็สามารถกดสีแดงตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานใน Google ไปเลย ผลการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อผู้ใช้และก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับด้านหน้าตรงนี้กันไปเลยนะครับส่วนที่สมัครใช้งานใน Google ไปแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google สีแดงตรงนี้ไปเลยก็กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะครับ การกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่ที่มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับก็จะมี Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter และก็อื่นๆมากมายให้กับเรานะครับได้เลือกใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะฮะก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับก็เลือกไปที่ TikTok นี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีหมวดหมู่ตัวนี้เราเลือกใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็สามารถเลื่อนดูกันได้นะครับแต่ตอนนี้ผมจะเลือกใช้หมวดหมู่เพิ่มหัวใจตรงนี้เลยกดเลือกไปเลยนะครับจากนั้นบริการตัวนี้จะมีหลายบริการให้กับเราเลือกใช้กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยตรงนี้ผมจะได้ใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นครับจะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายหรือไม่เห็นสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันก่อนใช้งานกันได้เลย ต่อมาในการวางลิงก์ก็ไปเอาลิงก์ของคลิปวิดีโอ TikTok ในการเพิ่มยอดไลค์มาเลยนะฮะก็ไปกับ copy ลิงก์มาเลยนะครับ copy มาเลยจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนนะครับหรือประมาณที่ต้องการเพิ่มเข้าไปก็ได้เลยเหมือนกันสัก100นะครับก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นไหมมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับแบบนี้เลยว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับก็อดรอกันสักครู่นะครับพอเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับก็อดรอกันสักครู่ ตอนนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับตอนนี้ระหว่างที่รอนะครับเว็บไซต์ดำเนินการอยู่นะครับผมจะแนะนำนะครับเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับ สำหรับเมนูต่อมาครับจะเมนูการประวัติการซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับก็จะมี order ID บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้เป็นลิงก์ที่เราใส่เข้าไปนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยนะครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาครับจะเป็นเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับ ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตคริปโตตัวนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศสามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับพวกบิตคอยน์ US ดอลลาร์นะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมนะครับบริการทั้งหมดไว้แล้ว ก็สามารถเข้ามานะครับค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ก็จะมี rate ราคา rate ขั้นต่ำ rate ขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยแถมมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามานะครับแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้ครับได้ง่ายกันเลยแถมยังได้อัตราค่าแนวหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นครับถึง5%อีกด้วยนะครับตัวนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูนี้ครับ ติดต่อแอดมินนะครับที่มีปัญหาและยอดไม่ขึ้นยังไงนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกครับก็แจ้งปัญหาไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เลขออเดอร์ลงไปแล้วก็พิมพ์ข้อความนะครับบอกแอดมินกันไปได้เลยนะครับส่วนใครที่มีรูปภาพก็สามารถกดตรงนี้ส่งรูปภาพไปได้เลยนะครับแล้วกดส่งตัวไปเลยให้กับแอดมินทราบนะครับหรือว่าติดต่อทางไลน์ตัวนี้ก็สามารถแอดไลน์ตัวนี้เพื่อติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับก็สแกน QR Code ไลน์ตรงนี้เพื่อ แอดไลน์นะครับติดต่อแอดมินกันได้เลยเอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราหรือยอดหัวใจของเราเพิ่มมาหรือยังนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 25 นะครับก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นกันหรือยัง ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 56 กันแล้วนะครับก็จะเดิมอยู่ที่25นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 56 กันแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเรานะครับจนครบกันเลยนะครับก็อดจะรอกันสักครู่นะครับ ตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับเพิ่มการไม่เสียเวลานะครับเปลี่ยนตาขึ้นมาที่ตอนที่ยอดไลค์หรือยอดถูกใจเพิ่มมาเป็นที่100กันเลยดีกว่านะครับ ก็กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้นะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเราทำการเพิ่มมาให้เราที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จะเดินอยู่ที่ 25 นะครับแล้วก็เพิ่มมาเป็น 56 ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 125กับเราจนครบกันแล้วนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์นะครับไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยนะครับส่วนสาระของคลิปนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็สวัสดีครับ